ทุกคนยังจำหนุ่มกัมพูชาคนนี้ได้ไหมพี่น้องเนี่ยตอนนี้บาปกรรมตามทันนะพี่น้อง ตอนนี้พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง จะตุย หรือว่าจะรอดนะพี่น้องร้องไห้เสียใจเดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปย้อนวีรกรรมนะพี่น้องของเขานะนี่คือวีรกรรมของหนุ่มกัมพูชาคนนี้นะพี่น้องเนี่ยเอาแบงค์ธนบัตรที่เป็น ธนบัตรไทยนี่นะพี่น้องเอามาเหยียบย่ำยอดขึ้นนะย้อนดูวีรกรรมนะพี่น้องนี่เขาทำร้ายจิตใจของคนไทยเนี่ย ถือว่าดูถูกสารพัดนะพี่น้องเนี่ยเอาแบงค์ธนบัตรแล้วก็เอามา เนาะ ทำร้ายจิตใจเนาะแล้วก็ยังมีธงชาติไทยนะพี่น้องบ่าวยอดเห็นบ่าวยอดยังไม่พอใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในวันนี้นะพี่น้องก็สมควรแล้วนะบ่าวยอดพูดได้เลยว่าสมควรแล้วที่เขาจะโดน เวรกรรมเล่นงานแน่นอนว่ากฎหมายเนี่ยอาจจะทำร้ายหนุ่มคนนี้ไม่ได้ เนาะกฎหมายบ้านเมืองเขาเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเนาะมีแต่เขาสะใจที่หนุ่มคนนี้ ทำแบบนี้แต่สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงเนาะวันที่คนไทยรอคอย วันที่คนไทยเนี่ย พร้อมจะสะใจเนาะ ทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย โรงพยาบาลเนาะก็ไม่ได้มาตรฐานนะบ่าวยอดเชื่อนะว่า หนุ่มคนนี้จะเสียใจไปตลอดชีวิตที่ทำ กับ คนไทยขนาดนี้นะแน่นอนว่าคุณไม่สำนึกก็แล้วแต่นะแต่ว่า ผลที่คุณทำ หมิ่นเบื้องสูงเนี่ยเนาะ บ่าวยอดเชื่อนะว่า คง ไปไหนไม่รอดนะเนาะ เคสนี้สอนให้รู้ว่าเนาะคนใดก็แล้วแต่ที่ ดูหมิ่นดูแคลนเนาะ คนไทยดูหมิ่นดูแคลน พระมหากษัตริย์ไทย บ่าวยอดบอกได้เลยว่า ต้องมีอันเป็นไปทุกรายเพราะเรานับถือศาสนาพุทธนะไม่ว่ากัมพูชาเองก็นับถือเหมือนกัน นะยิ่งเรายิ่งเชื่อเนาะในเวรกรรมเนาะเชื่อในคำสาปแช่งแน่นอนว่าคนไทยเนี่ย เขาไม่ให้อภัยนะเขาไม่ให้อภัย ถึงแม้คนไทยเองเนี่ยกฎหมายไทยเองเนี่ยจะจับคุณไม่ได้ เนาะแต่พอวันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเนาะต่อให้กฎหมายจะทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ว่า วันนี้มาถึงแล้วนะวันที่คนไทยเนี่ย ยิ้มได้วันที่คนไทยเนี่ยสะใจ เนาะ ถามว่าคนไทยใจร้ายไหมคนไทยสะใจคนไทยไม่ใจร้ายแต่พวกคุณกระทำก่อนเนาะ ธงชาติเป็นผืน สัญลักษณ์ของคนไทย ไปแข่งขันกีฬาใช้ธงชาติไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลตะกร้อทุกอย่างยกน้ำหนักก็คือ คนไทยไปก็ต้องชูธงชาติไทย เขมรไปก็ต้องชูธงชาติเขมร แต่คุณกลับมาทำร้ายจิตใจของคนไทยเงินบาทก็เหมือนกันคนลาวใช้คนเขมรใช้เนาะคนไทยก็ใช้ ทุกประเทศเนาะ ใช้เงินบาทได้เพราะว่าถือว่ารองรับนะเนาะไปพม่าก็สามารถใช้ได้มาเขมรเนาะวันนี้ทะเลาะกับไทย ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะเนาะแบน แต่อย่ามาดูถูกเนาะเพราะว่าวันนี้ คุณรู้แล้วว่าการดูถูกเนาะเหยียดหยามเนาะธนบัตรไทย เจอแล้วนะ เจอเข้ากับตัวแล้วไปไม่รอดกรรมติดสปีดนะพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายนะว่า ยังศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะ ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมเนาะ ที่แบบว่า คุณทำไม่กี่เดือนนะพี่น้องไม่ถึงเดือนก็ สุดท้ายพ่อป่วยนะพี่น้องเนาะ พ่อป่วยพ่อก็น่าจะเป็นทหารแหละพี่น้องเนาะน่าจะเป็นทหาร ซึ่งพ่อป่วยแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายเนาะ แน่นอนว่าจะขอร้องให้คนไทยยกโทษให้เนี่ยอโหสิกรรมให้มันจะเชื่อว่าคนไทยเนี่ย เขาไม่อ่อนแอเขาไม่ให้อภัยนะ กับคนเหล่านี้เขาจะเข้มแข็งปกติคนไทยเนี่ยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนที่ไม่รังแกคนอื่นคนที่ให้อภัยได้ตลอดแต่สำหรับเขมรนะมันจะเชื่อเลยว่าคนไทยเนี่ย เขาไม่ปรานีประนอมอีกแล้ว เขาไม่สนใจนะ บาจอดเองก็ไม่สนใจว่าคนเขมรเนี่ยเพราะทำร้ายจิตใจเนี่ย คุณดูการกระทำของคนเขมร ไม่ได้มีความสำนึกยึกคิดเลยพอมาวันนี้เจอเหตุการณ์ร้ายๆ เจอผลกระทบหลายๆอย่าง คุณกลับ มาร้องไห้ฟูมฟาย คุณ ทำร้ายคนไทยก่อน ทำร้ายจิตใจคนไทย แต่พอมาเจอแบบนี้ คุณกลับ อยากขอโทษคนไทย อยาก ใช้เงินบาทไทยไม่ได้แล้วนะถึงถึงคุณจะขอร้องยังไงคนไทยก็ไม่สนใจแล้ว เพราะคนไทยเนี่ยเข็ดหลาบกับคำว่าไอ้เขมรนะ เขมรเนี่ย มัน ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เหมือนชาวนากับงูเห่า มันแว้งที่มันพร้อมที่จะแว้งกัดได้ตลอด มันไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีจิตสำนึกนะไอ้พวกเขมรเนี่ยมันยศเชื่อเลยว่า หลายๆประเทศเนี่ย เขมรเนี่ยถือว่า เป็น ประเทศที่แย่สุดเนาะไม่ว่าไปอยู่ไหนก็ก่อความวุ่นวายให้เขาไปทั่วนะพี่น้อง ก่อความวุ่นวายให้เขาไปทั่วไม่ใช่ว่าไปอยู่ประเทศที่เจริญบางคนไปอยู่ญี่ปุ่น แต่ก็ยังก่อกลุ่มประท้วงเนาะทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเขาอยู่ย่ำแย่เนาะ ไปเหตุทำทำไมเพราะว่าคนเขมรเนี่ยมัน เกิดจาก ดี เอ็น เอ นะพี่น้อง ดี เอ็น ดี เอ ชั่วเนี่ย เขมรเนี่ยบอต้องทุกคนต้องยอมรับเลยว่าถ้า ดี เอ ดี เอ็น เอ ชั่วเนี่ยก็คือเขมร ถ้าเกิดมาเป็นเขมรเนี่ยก็จะดีเลยชั่วเลย ไม่มีความดีหลงเหลืออยู่นะพี่น้อง คนเหล่านี้คือไม่พร้อมที่จะให้อภัย ถึงแม้ว่ายอดจะไม่ใช่คนไทยนะ แต่บยอดก็พูดเลยว่าไม่พร้อมที่จะให้อภัย แล้วคนไทยล่ะ จะให้จะให้อภัยมันไหม ไอ้หนุ่มคนนี้เนาะ หรือว่าจะให้พ่อมันหายไหม หรือว่าจะฉาบแช่งมันยังไงดี ซึ่งบยอดได้เห็นแล้วก็น่าสมเพชนะน้อง น่าสมเพชที่คนเหล่านี้ยังมีอยู่บนโลกใบนี้เนาะ คนที่ประเทศไทยเคยช่วยนะครับ ประเทศไทยเคยช่วย เคยดูแล เคยเยียวยาเนี่ย เขมรนี่ประเทศไทยเนี่ยเคยช่วย เคยดูแล เคยเยียวยาเนาะ ให้การเรียนการศึกษาเนาะ ให้ทุนฟรี รักษาโรงพยาบาลฟรี ทุกอย่างคือได้จากประเทศไทยเนี่ย คนเขมรเยอะมากเนาะ เผลอๆนะได้มากกว่ากัมพูชาอีก มากกว่าสปปลาวอีกนะ เพราะว่าเขาข้ามมาเรียนเนี่ย โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องมาทำงานในประเทศไทยก็มีนะพี่น้อง ถือว่าเดินไปเดินมาเหมือนเหมือนไปตลาดเนาะ นี่คือประเทศไทยได้สิทธิพิเศษจากประเทศเขมรนะพี่น้อง ได้สิทธิพิเศษจากประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งนี้เนาะ เหมาะสมไหมกับหนุ่มคนนี้ได้รับวิบากกรรมของเขาแล้วนะพี่น้อง ถือว่าเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้พึ่งพากฎหมายนะพี่น้อง สวัสดีครับ